สวัสดี LiquiMoly รังสิตครับวันนี้ ISUZU MuX นะครับ มาเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะหลายรายการเลยนะครับ มาจอดรออยู่พักหนึ่งฮะอุณหภูมิคลายตัวก็ถือโอกาสเปลี่ยนระบบน้ำหล่อเย็นก่อนนะครับ ก็ทำการล้างน้ำส่วนระบบนะครับ ล้างกระป๋องนะครับขาวใสเลยนะ ล้างรังผึ้งล้าง แผงหม้อน้ำนะครับเดี๋ยวเราเปลี่ยนน้ำหล่อเย็นก่อน แล้วเราค่อยมา flushing นะครับ พร้อมกับทำตัวอื่นๆพามาดูนะน้ำยาหล่อเย็นของ LiquiMoly นะครับ เช็คค่าความเข้มข้นนะครับ สูงปี๊ดนะฮะสุดสเกลเลย ก็จะทนอุณหภูมิได้ดีนะครับ ขับรถไปเที่ยวเมืองจีนได้นะฮะทนจุดเยือกแข็งที่ต่ำกว่าศูนย์แล้วก็ จุดเดือดที่สูงกว่าร้อยองศานะครับ นี่คือคุณสมบัติของน้ำหล่อเย็นนะครับแล้วก่อนเปลี่ยนถ่ายนะฮะก็เติม engine flush ทำความสะอาดภายในเครื่องยนต์ สตาร์ทเครื่องทิ้งไว้เนี่ยห้าถึงสิบนาทีนะ จากนั้นก็ทำการถ่ายทิ้ง เปลี่ยนน้ำมัน power นะก็ flushing ทั้งระบบความสะอาดก็ปลุกไปเลยนะครับ จะได้ ขาวใสนะครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนใหม่นะมันก็จะแดงสวยๆเลยนะครับ การ flushing ก็คือการเอาน้ำมันใหม่ไปดันน้ำมันเก่าออกมานะครับ ถ้าเราไปแค่ตัวในนี้มันจะมีของเก่าเหลืออยู่ในระบบนะค่อนข้างเยอะนะนั้นก็ต้องทำให้มันของเก่าให้มันออกมาเยอะๆนะก็ใช้ประมาณลิตรกว่าๆเปลี่ยนน้ำมัน power นะครับ เอ ที เอฟ Top Tech พันสองนะจะเหมาะกับระบบพวงมาลัย power เปลี่ยนเสร็จสีก็จะแดงๆใสๆแบบนี้เวลาสาวพวงมาลัยมันก็จะนุ่มมือนะครับทำไมต้องเปลี่ยนใหม่ถ้าเกิดว่าของเก่าเนี่ยใช้ไปนานๆมันก็จะข้นขึ้นนะเป็นตะกอนนะครับทำให้ไปอุดตันในระบบ power นะฮะเดี๋ยวมันจะเสียก่อน แล้วน้ำมันใหม่ๆเนี่ยมันไปหล่อลื่นนะครับ ตัวเสื้อนะครับของพวงมาลัย power ตัว rack มันไม่งั้นมันก็จะข้างในมันก็จะแบบเป็นรอย ถ้ามันเป็นรอยแล้วมันก็จะซ่อมไม่ได้นะ ISUZU MuX นะฮะคันนี้ใหม่ก็แสนหนึ่งเก้าก็ตีเป็นแสนสองนะครับแสนสองก็เป็นช่วงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนของเหลวนะชุดใหญ่ก็อย่าละเลยนะครับรถใหม่ๆดีๆ อย่างนี้นี่ใช้ได้ยาวๆนะรถลูกค้าผมนี้ห้าหกแสนโลแล้วนะครับ ก็ยังใช้งานได้ดีอยู่ด้วยการดูแลใจใส่นะครับ ผลิตภัณฑ์ LiquiMoly นะครับใช้มาตลอดตั้งแต่หมด warranty นะฮะ สตาร์ทรอบเดินเบานะฮะเพื่อทำการล้างภายในเครื่องยนต์นะครับตอนนี้ก็เป็นเคมีที่เราแถมให้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราถ่ายทิ้งพร้อมน้ำมันเครื่องเก่านะฮะระหว่างนี้เราจะไปทำตัวอื่นกันก่อนอันนี้ก็เปลี่ยนน้ำมันเฟืองท้ายนะครับแบบ แอล เอส ดี นะฮะเราแวะลูกค้าไปใส่ตัวเต็ดมานะฮะสีน้ำมันเฟืองท้ายก็ยังสวยอยู่นะต้องใช้เป็นตัว แอล เอส นะฮะ สภาพก็ค่อนข้างดีนะฮะไม่ค่อยมีเศษเหล็กเยอะนะก็ทำความสะอาดด้วยสเปรย์ล้างน็อตสวยๆเห็นไหมฮะไขได้ด้วยมือฮะไขได้จนสุดเกลียวเลย น็อตนะฮะทำความสะอาดเกลียวนะ เปลี่ยนแหวนใหม่นะครับน็อตที่ดีนะฮะเอาหมุนได้ด้วยมือนะครับ ลื่นๆแบบนี้เลยนะครับ ถ้าเปลี่ยนกรองนะครับน้ำมันเครื่องเดี๋ยวนำไปไขติดตั้งวันนี้ก็ไขด้วยแรงยี่สิบห้านิวตันนะครับอย่าไปไขเกินนะครับไขเกินเดี๋ยวฝาแตก ใช้ สิบ สามสิบ นะฮะ LiquiMoly นะ Special Tech แถมนะครับ Oil Additive นะครับ